ไปเล่นเมืองนครสวรรค์
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ
โอ้
Channel ทุกคนเลย มื้อนี้มากับอาจารย์โบอีกแล้วทุกคน
สบายดี สบายดี เอฟ ซี บ่าวทองนำเด้อนะฮะ
เพราะตอนนี้เรายังอยู่เขตอ่าอุทัยเนาะ
อุทัยอุทัยจะไปนครสวรรค์
จะไปนครสวรรค์ พี่น้องเอ๋ยเห็นถนนหนทางโอ้โหลาดยางยางดี
ลาดยางยางดี
สี่เลนพี่น้องเอ๋ย โอ้โห อันนี้คือถนนต่างจังหวัดนะ
ไม่กริบเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ
ไม่กริบเลยเฮ็ดใหม่ๆหมาดๆ
เออ
เออตัวพี่น้องเห็นถนนหนทางก็อดใจบ่ไหวทุกคนเลย
อ่า
ก็เลยถ่าย สู้ให้พี่ให้เบิง
โอ
นี่คือถนนต่างจังหวัดของเมืองไทย
้
โอ้โห เขาเฮ็ดถึงขนาดนี้เลยเด้
อ่า
อยู่ด้านขวามือนะเป็นทุ่งนาเขียวงามขนาดทุกคนเลย
โอ้โห
ป้าโตอันนี้คือบรรยากาศยามแลงๆสิมุ่งหน้าไปทางอ่า นครสวรรค์
นครสวรรค์
แม่น ว่าตอนนี้บ่าวทองกับบ่าวโบก็มาตั้งแต่พู้นแหละพี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่ อ่าสุพรรณชัยนาท
โอ้โห
เนาะ
แมน
ทางชัยนาทสิมุ่งหน้าไปพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มุ่งหน้าไปนครสวรรค์
อ่า
ไปหลายจังหวัดอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ค่ำสิมืดแล้วทุกคนเอ้ย เห็นถนนหนทางงามดี อลังการตื่นตาตื่นใจ อดใจบ่ไหวทุกคนเลย
บ่ไหวบ่ไหว
เพราะว่า เห็นถนนหนทางนี่มันตื่นเต้นจั่งใดบ่รู้ อยากถ่ายอย่างเดียวทุกคนเลยความเจริญของ เมืองไทยของประเทศไทยโอ้โหขนาดต่างจังหวัด ฮอดแยกทุกคนฮอดแยกไฟแดง
แยกอิหยังน้อนี่
มาที่นี่ก็สิเลี้ยวขวานะทุกคนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอ้โหอันนี้เป็นเขตชุมชน อ่าทุกคนทุกท่านเลย เฮ็ดแล้วละสะออนออนซ่อน เบิ่งตีไปทางใดก็ลาดยางไปทางใดก็คอนกรีต ความดีความงาม เนี่ย เบิ่งเด้นี่ ขนาดถนนซ้ำนี่นะยังมีอ่า เส้นกลาง ขีดเส้นกลางไว้นะทุกคน ว่าเพื่ออ่าการสัญจรมันสะดวกสบาย เวลารถมันสวนกันมากอะทางไปทางมัน อันนี้คือความสะดวกสบาย
โอ
เอ้
้
ย อ่อนซ่อนเดอ่อนซ่อนหลาย เบิ่งเสาไฟฟ้าทั้งสองข้างทางทุกคนเอ้ย ไอ้หยา อลังการเลย
โอ้โฮ ถนน
ถนนต่างจังหวัดเข้าเมืองไทย เห็นแล้วก็สะออนเห็นแล้วก็ออนซอน อยากได้เด้อยากได้เด้
โอ้
ป๊าดโธ่เบิ่งพี่น้องเอ้ยทุ่งนากับบรรยากาศยามแลงๆนี่
ป๊าดโธ่
โอ้โฮทุกคนเอ้ยเบิ่งติหลอดไฟเต็มใส่ลายเลยทุกคนเอ้ยป๊าดโธ่อันนี้เป็นทางไปหมู่บ้านนะนี่ ไปหมู่บ้าน ทางไปหมู่บ้าน อย่างสองเลนสองเลนสวนกัน แต่ว่าดีขนาดดีหลายโพู้นอ๋อทุกคน มาเห็นถนนคอนกรีตอีกแล้วหม้องนี้ทำไมมันกว้างทำไมมัน อื้อฮือเฮ็ดหยังใหม่ๆหมาดๆเลยคนเอ้ยโอ้ยพ่ออีแม่เอ้ย
อืม ถนน
พู้นเบิ่งถนนป๊าดโธ่
ออนซอนเด้พี่น้องเอ๊ย ออนซอนถนนเมืองไทย
อันนี้คือบรรยากาศยามแลงๆนะทุกคน เบิ่งสองข้างทางมีแต่ทุ่งนาแต่สวนโอ้โธ่
อืม
ป๊าดเฮ็ดดีขนาดเนาะ
ดี ๆ สุดยอดดี
อันนี้เขาเฮ็ดใหม่ๆเดะนี่เฮ็ดใหม่ๆหมาดๆเลย เบิ่งสองข้างทางทุกคนป๊าดโธ่
อื้อฮือ
พหลโยธินหมายเลขสองบ่นี่
หมายเลข หมายเลข หนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่ง
แสดงว่าเราน่าจะเลยแล้ว
พู้นป๊าดโธ่ทุ่งไร่ทุ่งนาลาดยางความมันหนาทุกคนเอ้ย
เราน่าจะเลยแล้ว อื้อฮือ
สิบเซนความมันหนานะเบิ่งโอ
ต้องไปหาที่จอดเสียก่อน
้ย
ขี้ร้ายเจ้าของแท้บ่าวทอง
เอาอีหลีตั่ว
คลิปวิดีโอนี้เฮาบ่ได้ถ่ายทำเพื่อจะมูรีหรือว่าด้อยค่าฟะอ่าบ้านเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ่
แม น
เฮามาเห็นนะเฮามาเห็นแล้วเฮาอยากได้เฮามาเห็นแล้วเฮาคิดว่าเฮาเคยบ่มีแบบนี้เนาะบ่าวทองเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ก็เลยแบบโอ้โฮประเทศไทยทำขนาดนี้เลยหรือว่าซั่นเนาะ
แม่น
นะ
เพราะว่าอันนี้ก็คือความแตกต่างเนาะระหว่าง
อา
อ่า บ้านเรากับบ้านเขา
ว่าซั่นบ่อ้าย
แม่น
นี่คือความแตกต่างเนาะ
แม่น ความแตกต่างซื่อซื่อ
ถ้าบ่ ถ้าบ่มีถนนดีๆมันก็คล้ายๆกันเดะอ้าย
แม่น
ต่างตรงถนนนี่เดะอ้าย
แม่นแม่นต่างแต่ถนนนี่เบิ่งเอาติพี่น้องเอ๋ย
อ๋อ
ถนนหนทาง เบิ่งนี่ทางไปนายังขนาดนี้นะ ยังมีเส้นจราจรสองเลนได้นี่ ทางสวนกันนี่
อ๋อ
เขาเฮ็ดคักขนาดเขาเจ้าเฮ็ดนี่
มื้อนี้พาบ่าวทองมาพิสูจน์คักๆเลยเดะ
ป๊า
คักๆเลยเดะย้านบ่าวทองว่าบ่เชื่อเดะเคยเล่าสู่บ่าวทองฟัง
ดโถ แม่น แต่ว่าที่จริงแล้วบ่โบแล้วเว้าให้บ่าวทองฟัง บ่าวทองก็บ่อยากเชื่อแหล้วเพราะว่าบ่ได้เห็นกับตาตัวเองเดะ
บ่อยากเชื่อ บ่เห็นกับตาตัวเอง
แม่นแต่เดี๋ยวนี้บ่าวโบเลาพามาพิสูจน์มาเบิ่ง
อา
โอ้ย แม่นอีหลี แม่นคำบ่าวโบเลาเว้าอีหลีตั่วนี่
แม่นบ่อ้าย
แม่นคักคักเลยแหละ
เออ พี่น้องเห็นอันนี้จะเบิ่งนี่อ้าย
เออ โอ้ย พี่น้องนี่ อยู่นี่ก็สิมี อ่า เสาไฟฟ้า
อาโธ่
เสาไฟฟ้าอีก
โอ้ย
ป๊า ดโถพี่น้องเอ๋ย
บ่าวทอง เพิ่นมาสุดพิสูจน์แล้วเด้
แม่นฮอดหมู่บ้านแล้วพี่น้องเอ๋ย สิ้นสุดแล้ว
พิสูจน์แล้วพิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้วพี่น้องเอ๋ย
ทางนี้เป็นทางผ่านทุ่งนาเข้าหมู่บ้านบ่าวทองจั่งถูกต้องเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น
จั่งถูกต้องนี่เห็นบ่พี่น้องนี่จุดจุด
ป๊าดโถพี่น้อง
จุดสิ้นสุดของเพิ่นเด้เพิ่นเฮ็ดเด้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นช่วงเป็นตอนเด้บ่าวทอง
จุดสิ้นสุด อ่า
งบประมาณของเพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดเป็นช่วงแต่เพิ่นต้องเฮ็ดจะเบิ่งติจะเบิ่งติไอ้ทองเอ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ๋ย
สิบ่ให้ข้อยงึดจั่งใดนะบ่าวทอง
นี่พี่น้องเอ๋ย
เจ้าเห็นเจ้ายังงึดอันนี้ทางไอ้นี่ลาดยางเด้บ่าวทอง
งึดอีหลี เออ อันนี้ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าทาง อ่า ทางหลวงชนบท แม่นบ่ ทางเข้าหมู่บ้าน
ทางชนบท
อา
ห้วยชนบทก็สิดีแท้บ่าวทอง
ขนาดทางชนบทของ ของ ของ อ่า ประเทศไทยนะยังขนาดนี้ เบิ่งตินี่
จั่งว่านี่แหละเพิ่นว่าทางหลวงชนบทว่าซั่นก็สิทางชนบทตั่วเนาะอ้ายเนาะ
เออ เออ
ถ้าเพิ่นบ่เขียนจั่งซั้นเดะ
เป็นหยังเขาเจ้าจึงเอิ้นว่าทางหลวงชนบท ก็เป็นหยังคือว่าทางหลวงไปเลย ทางมันดีขนาดนี้ยังจั่ง ยังสิเอิ้นว่าทางหลวงชนบท
โอ้ยฝาก เอฟ
ป๊าดโถพี่น้องเอ๋ย
ซี มาบอกบ่าวทองแหน่เด้อบ่าวทองสิได้รู้สิได้เรียนรู้นะบ่าวทองเนาะ
เออ
นี่จะเบิ่งติอ้ายจะเบิ่งติเนี่ย
ปู๊ย ออนซอนเด้ ออนซอนหลายพี่น้องเอ๋ย
ออนซอนบ่
แม่น
เออโถ่เอ้ามื้อนี้ก็ได้รู้แล้วเด้บ่าวทอง
แม่น มาพิ
ได้รู้ได้เห็นแล้วมาพิสูจน์แล้ว
มาพิสูจน์มารู้แล้วมาเห็นแล้วพี่น้องเอ๋ย
โอ
ออกมาทางให้ญ่แล้วทุกคนเด้
ย เนี่ยพี่น้องเอ้ยนะฮะนะก็ถือว่าได้พิสูจน์ได้เห็นกับตาเด้อพี่น้องเด้อไผเชื่อบ่เชื่อก็ฝากเบิ่งคลิปวิดีโอบ่าวบวกกับบ่าวทองกันแล้วกันนะฮะ
ป๊า ด แม่น
ไปเบิ่งคลิปวิดีโอบ่าวทองทางช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บเนาะฝากไปให้กำลังใจบ่าวทองกันแล้วกัน
Channel แม่นแม่นพี่น้องเอ๋ย
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าสำบายดีพี่น้องสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ